สวัสดีครับทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับยอดขายของรถ เอส ยู วี PPV ประจำเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งยอดขายอันดับหนึ่งนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นรถเจ้าตลาดก็คือ Toyota Fortuner นั่นเองนะครับ โดยมีการขายได้ สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คันนะครับ เพิ่มขึ้นมาจากเดือนที่แล้วจำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ คัน ด้วยความที่เป็นรถเจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับ และก่อนหน้านี้ก็ได้มีการปรับปรุงหน้าตาและก็ออปชั่นเพิ่มเข้ามานะครับ ทำให้รถมีความน่าสนใจ ช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี อันดับที่สองนะครับ เป็นรถ Isuzu mu-X นะครับ โดยเดือนนี้ขายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสาม คัน ซึ่งด้าน mu-x นั้นก็เพิ่งมีการปรับแต่งหน้าตาและออปชั่นไปเหมือนกันนะครับ แต่ด้านยอดขายนั้นก็ถูก Toyota Fortuner ทิ้งห่างไปไกลพอสมควร คงต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเดือนหน้ายอดจะกระเตื้องขึ้นมาสู่ Fortuner ได้หรือเปล่า อันดับที่สามนะครับ Ford Everest ขายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบ คัน ด้วยการออกแบบหน้าตาแบบอเมริกันสไตล์ หากใครชอบก็คือชอบไปเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ด้านภายในนั้นก็ดูล้ำสมัยแบบรถอเมริกัน ด้านยอดขายนั้นก็ห่างกับอันดับสอง Isuzu mu-X ไปแค่ สองร้อย กว่าคันเท่านั้นเอง มาต่อกันที่อันดับสี่นะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport เดือนนี้ขายได้ ห้าร้อยหก คันนะครับ แต่ว่ายอดนั้นลดลง สิบห้า คัน ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Pajero Sport โฉมนี้นี่ก็ออกมาเป็นเวลานานแล้ว และช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปลายโมเดล ซึ่งก็อาจทำให้ความน่าสนใจของรถรุ่นนี้นั้นก็ถูกลดลงไป อันดับที่ห้านะครับ Nissan Terra ขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า คัน ซึ่งยอดขายของค่ายนิสสันนั้นก็อยู่ในหลักสิบหลักร้อยนี่มาตลอด ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังต้องเหนื่อยอีกเยอะเลยนะครับสำหรับนิสสัน ดูสรุปยอดขายตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนกันเลยนะครับ โดยอันดับหนึ่ง Toyota Fortuner ขายได้ สองหมื่นสิบเอ็ด คัน ส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สอง Isuzu mu-X ขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบเจ็ด คัน มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามสิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สาม Mitsubishi Pajero Sport มียอดขายรวมนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คัน มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ Ford Everest ขายได้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง คัน มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ห้า Nissan Terra ขายได้ เก้าร้อยสามสิบ คัน ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ รวมยอดขายทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ขายได้ทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเก้า คัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ